ยินดีต้อนรับนักผจญภัยที่เดินทางมาไกล ช่วยบอกชื่อหน่อยได้ไหม
<sighs> สวัสดีเจ้า
เอ๊ะ เจ้าคือนักผจญภัยน้องใหม่อย่างนั้นเหรอข้าชื่อวินนี่
เจ้าอยากได้อุปกรณ์นักผจญภัยเหรอ ไม่มีปัญหา ปล่อยเป็นหน้าที่ข้าเอง
โอ้เจ้าหนุ่ม ทางผจญภัยจะไร้อาวุธได้อย่างไร อาวุธเทพสุดยอด จะเอาสักเล่มไหมล่ะ
นักผจญภัยที่มาที่หมู่บ้าน
ไม่ว่าจะตอนไหนจะต้อง
เจ้าอยากได้อุปกรณ์นักผจญภัยเหรอ
ว้าว ได้อุปกรณ์ใหม่ รีบใส่ดูว่าอุปกรณ์ที่ใส่สามารถเปลี่ยนทำ quest ต่อเถอะ
นักผจญภัย ขอเทพี
เอ๊ะ เจ้าสนใจสัตว์เลี้ยงนี้มากเหรอ อเลซ่ามอบให้ข้าเป็นของขวัญ มันเคยปกป้องข้าจากมารด้วยนะ
ข้ารู้สึกว่าพลังของเจ้าบริสุทธิ์มาก พวกสัตว์ตัวเล็กๆคงชอบเจ้ามาก
โอ้ยไม่ได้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  ข้ายังต้องล็อกคลังอีกหลายชั้นนะ เบาหน่อย รอค่ำก่อนเราค่อยลงมือ โอ้เจ้าหนุ่ม ทางผจญภัยจะไร้อาวุธได้อย่างไร อาวุธเทพสุดยอด จะเอาสักเล่ม
การ train ชื่อสัตว์เลี้ยงของนักผจญภัยได้ เป็นเรื่องเดียวที่คนไม่ถนัดรบอย่างข้าทำ
เจ้าหนุ่มดูทัศนียภาพได้ต่อให้ยุ่งแค่ไหน อย่าลืมหยุดพักและชมทัศนียภาพ
เจ้าเห็ดขยับแล้ว ว้าวนักผจญภัยขอร้องให้เจ้า
น่าแปลกจัง ผิดพลาดตรงไหนเนี่ย โอ้ยช่างเถอะ
หากงานเกิดผิดพลาด อเลสซ่าคงต้องโกรธ เธอเห็นไข่ของสัตว์เลี้ยงสำคัญกว่าชีวิตอีก
มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าต่อการวิจัย โดยเฉพาะกับราชาสมุนไพรอย่างข้า
อ่อนน้อมถ่อมตนไม่กลัวการเสียสละถ้าอยาก
ออกเดินทางกันเถอะนักผจญภัย ขอให้ระหว่างทางเจ้ามีแต่สีสัน ข้าจะขอพรให้เจ้านะ
หุบเขารุ่งอรุณมีมารเต็มไปหมด นักผจญภัยอย่างเจ้าไร้อาวุธ มาที่นี่ทำไม เจ้าเอาชนะมันเหล่านั้นได้อะ ไม่เลวเลยทีเดียว
พี่สาว เจ้าอยู่ไหนอ่ะ
ทางข้างหน้าอันตรายมาก เจ้าต้องระวังตัวไว้ด้วย
เอ๊ะ เอมี่ เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ
น่ารังเกียจมาก มารพวกนี้ไม่รู้จักจบสิ้นจริงๆ
ช่วงนี้มาในหุบเขารุ่งอรุณเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลัน ข้าจะตัดฟืนก็กลัวจนตัวสั่นงันงก
ทางข้างหน้าอันตรายมาก เจ้าต้องระวังตัวไว้ด้วย
ท้าทายบทที่1ด่านอาวุธเทพสำเร็จ quest หลัก สามารถผ่านด่านจะได้อาวุธเทพฆ่ามอน หินเซนไททันพิฆาตมอนเป็นฝูง
นักผจญภัยจอมแกร่งโปรดช่วยเราฆ่าศัตรูด้วย
อ๋อนักผจญภัย เจอกันอีกแล้วนะ ท่าทางของเจ้าทำให้ข้านึกถึงอัศวินรุ่งอรุณ เจ้าพอจะรู้เรื่องเขาไหม มีเรื่องอะไรที่ข้าพอช่วยได้ไหม
ข้าคือเบรุตนักผจญภัยผู้กล้าโปรดรับการขอบคุณจากข้า
ทางข้างหน้าอันตรายมาก เจ้าต้องระวังตัวไว้ด้วย ทำไมมาเอาตอนนี้ข้าโมโหแล้วนะ
กล้ามาหยามถึงในถิ่นข้าคงไม่อยากตายดีแล้ว
นักผจญภัยจอมแกร่งโปรดช่วยเราฆ่าศัตรูด้วย
สวัสดีนักผจญภัยผู้กล้า เจ้าเคยได้ยินคำทำนายของเทพีรุ่งอรุณ
ได้ยินว่าอัศวินมังกรจะมาโค่นมารก่อนที่นี่จะเป็นสนามศึก เรารีบออกไปกันเถอะ
ขอบใจเจ้ามาก นักผจญภัยช่วยได้มากจริงๆ ขอบใจเจ้ามาก นักผจญภัยช่วยได้มากจริงๆ นักผจญภัยท่านนี้โปรดรอก่อน น่ารังเกียจมาก มารพวกนี้ไม่รู้จักจบสิ้นจริงๆ
ยินดีที่ได้พบ ข้าคือซีเรียอัศวินมังกรจากกลุ่มอัศวินปีกมังกร
เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ยินดีต้อนรับนักผจญภัยผู้มาเยือน
พักนี้นักผจญภัยอย่างเจ้าได้เพิ่มขึ้นมากเลย
เจ้าคือ นักผจญภัยที่จะสมัครอัศวินมังกรอย่างนั้นสินะ
ข้าคือเซตช่างฝีมืออันดับหนึ่ง
เปิดเป้ คลิกแยก แยกอุปกรณ์ จะได้แก่นอุปกรณ์ แก่นอุปกรณ์นำมาตีบวกอุปกรณ์ทำ quest ต่อเธอ
อยากอัปเกรด
คลิกอัปเกรด แก่นที่ได้จากการแยกอุปกรณ์ ตีบวกอาวุธเทพ จะเพิ่มทำ quest ต่อเธอ
จะเป็นอัศวินมังกรต้องได้รับการยอมรับจากข้า เจ้าพร้อมที่จะเข้ารับการทดสอบหรือยัง
เจ้าอยากเข้ากลุ่มฝึกฝนของอัศวินมังกรเหรอ ดี งั้นจงแสดงความสามารถทั้งหมดของเจ้า ไม่เสียทีที่ซีเรียแนะนำมา แข็งแกร่งมาก
ฝีมือของเจ้าไม่เลว
ผ่านการฝึกฝนได้อย่างเร็ว ข้าดูเจ้าไม่ผิดจริง ๆ
คลิกที่นี่สามารถเกมนี้เล่นยังไงนะหรอ สำเร็จ quest ฝึกอัศวิน จะได้ EXP มากมาย ทางเลือกของการอัพเลเวล